สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะนำเทคนิคและวิธีการมัดดอกสร้อยทองของคุณตามาให้ได้รับชมกันค่ะ คุณตาก็จะปลูกดอกสร้อยทองมาแล้วเป็นเวลา ห้าถึงหก ปีค่ะ ก็จะมีความเชี่ยวชาญและชำนาญในการทำแล้วก็มัดดอกสร้อยทองมากๆเลยค่ะ ก็มาชมเทคนิคและวิธีการดีๆกันเลยค่ะ ดอกสร้อยทองส่วนนี้คุณตาก็จะตัดมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ พอนำมาถึงบ้านก็จะมาราดรดด้วยน้ำค่ะ ให้ดอกเขามีความสดค่ะ จากนั้นก็จะมามัดรวมกันได้เลยค่ะ โดยที่คุณตาจะเรียงปลายยอดดอกค่ะ ให้เสมอกัน ส่วนก้านดอกก็จะไม่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมัดรวมกันแล้วเราก็จะนำมาตัดที่หลังค่ะ สำหรับการซื้อขายนะคะ บางพื้นที่ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันค่ะ ก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ เราก็จะมัดรวมกันเอาไว้ก่อนค่ะ พอถึงตอนเช้า เดี๋ยวเราค่อยนำมาใส่ถุงกันค่ะ ค่ะ สำหรับดอกสร้อยทองค่ะ เราก็จะเลือกแบบดอกที่เป็นตุ่มๆค่ะ ส่วนดอกที่บานเกินค่ะ เราก็จะคัดออกค่ะ ดอกที่บานเกินก็จะไม่เหมาะแก่การกำดอกไม้ค่ะ เพราะจะร่วงโรยและแห้งเหี่ยวได้เร็วค่ะ แบบนี้ก็จะคัดออกไปเลยนะคะ สำหรับการส่งดอกสร้อยทอง คุณตาก็จะส่งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ ช่วงวันโกน เดือนหนึ่งก็สามารถที่จะส่งได้สี่ครั้งเลยค่ะ ก็เป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายขายคล่อง เรียกได้ว่าลงทุนการปลูกครั้งเดียวก็สามารถมีดอกเก็บได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เป็นดอกไม้ที่ปลูกแล้วสูญพันธุ์ยากมากๆเลยค่ะ ดอกสร้อยทอง เพราะเขาจะแตกหน่อแตกกอขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ดอกสร้อยทองก็เป็นไม้มงคล ดอกไม้สีเหลืองที่คนส่วนใหญ่นิยมนำมาบูชาพระค่ะ ส่วนนี้เราก็จะส่งให้แม่ค้านะคะ เขาก็จะนำไปกำรวมกับดอกกล้วยไม้ค่ะ ดอกสร้อยทองก็สามารถใช้ในเทศกาลงานต่างๆ ได้ทุกๆเทศกาลเลยค่ะ ไม่ว่าเทศกาลงานอะไรก็จะเป็นที่ขายดีมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะปลูกดอกสร้อยทองเอาไว้ขายเอาไว้จำหน่ายนะคะ ก็สามารถ ทักมาหรือโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ทางเราก็จะขายอยู่ที่ราคาหน่อละ สอง บาทค่ะ สำหรับภาคกลางเราก็จะใช้ระยะเวลาในการส่งประมาณ หนึ่ง วันค่ะ ถ้าภาคอื่นก็ไม่เกิน สอง วันค่ะ ทางเราก็จะจัดส่งเป็นแบบพัสดุค่ะ ใส่กล่องไปค่ะ ผู้รับก็จะได้รับเป็นหน่อที่ใหญ่สมบูรณ์และสดค่ะ ค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการตัด โคนของดอกสร้อยทองกันเลยค่ะ ค่ะ กรรไกรที่เราใช้ค่ะ ก็จะเป็นกรรไกรญี่ปุ่นค่ะ กรรไกรก็จะมีขนาดที่เบาค่ะ ปลายแหลมยาวสักนิดนึงค่ะ เพื่อให้เหมาะกับการ ตัดโคนของกิ่งสร้อยทองค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้ทุกกำเลยค่ะ พอเราตัดเสร็จแล้ว เราก็จะนำน้ำมารดค่ะ นำน้ำรดเสร็จแล้ว เราก็จะนำผ้ามาคลุมเอาไว้ค่ะ เราก็จะค้างไว้อีกหนึ่งคืนค่ะ พอถึงตอนเช้า เราก็จะนำน้ำมารดค่ะ จากนั้นให้น้ำไหลออกให้หมดก่อนค่ะ แล้วเราค่อยบรรจุใส่ถุงส่งให้แม่ค้าค่ะ ดอกสร้อยทองก็เป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายและโตเร็วค่ะ หลังจากที่เราซื้อพันธุ์ไปแล้ว ก็จะใช้ระยะเวลาตั้งแต่ สอง เดือนค่ะ ถึง สาม เดือนค่ะ ก็จะให้ช่อดอกค่ะ พอดอกสร้อยทองให้ช่อดอกเสร็จแล้ว เขาก็จะมีการแตกหน่อแตกไหลขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนนั้นเราก็จะนำมาขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะ ดอกสร้อยทองก็จะเป็นพืชที่ดูแลง่ายค่ะ โรคและแมลงก็น้อยค่ะ สำหรับพืชชนิดนี้ ทนแล้งทนฝนด้วยค่ะ ค่ะ แล้วคลิปนี้ก็เป็นเทคนิคการมัดดอกสร้อยทองให้สวยๆค่ะ สำหรับส่งแม่ค้าค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ